พระนางมัลลิกา ซึ่งเป็นภริยาของมันทุระเสนาบดี ได้ถวายเครื่องประดับ ที่เราเรียกกันว่าระดามหาปราสาท มีความวิจิตรพิสดาร และก็มีน้ำหนักมาก ทำด้วยเพชรนิลจินดาทองคำ ซึ่ง เครื่องประดับที่งดงามมีราคาแพงนี้ก็ ผู้ที่จะสามารถสวมใส่ได้ด้วยก็ต้องมีกำลังบุญบารมี มีเพียงสามพระนางเท่านั้นคือพระแม่วิสาขา พระนางมัลลิกาที่พระนางมัลลิกา กับ บุตรสาวของเศรษฐีที่เมือง พาราณสี นี่พระนางมัลลิกาเนี่ย เมื่อได้ เห็นขบวน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ กษัตริย์มรกษัตริย์ได้นำพระพุทธศิระท่านไป ที่จะถวายพระเพลิงก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ถวาย ระดามพระปราสาท แด่องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระนางนี้ก็ศรัทธา และก็เป็นผู้ที่มีคุณธรรม ที่เราเรียกว่าพระโสดาบัน นางมัลลิกานี่ก็เป็นธิดาของมรกษัตริย์ องค์หนึ่งเหมือนกันในเมืองกุสินารา เมื่อเจริญวัยขึ้นมาแล้ว เจ้าหญิงมัลลิกาได้สมรสกับเสนาบดีที่เรียกว่าปันธุระ เป็นรถของมรกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง อย่างนั้นก็ย้ายจากเมือง กุสินาราไปอยู่เมืองสาวัตถีไปพึ่งบารมีของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นแหละ แล้วก็มี สามีก็เก่งมาก ในการทำสงครามจึงได้แต่งตั้งเป็นเสนาบดีบัญชากองทัพ เมื่อพระนางนี้ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสและนับถือในพุทธศาสนา เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้นับถือในพุทธศาสนา แต่อยู่กันมาแต่งงานกันมานานก็ไม่มีบุตรด้วยกัน ตามประเพณีแล้วสตรีที่ไม่มีบุตรก็กับสามี เขาถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอัปมงคล ท่านเสนาบดีพันธุระจึงจะส่งนางกลับไปเมืองกุสินารานั่นแหละ นางก็ยอมทำตาม แต่ก่อนแกกลับไปก็ได้กลับไปทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงตรัสถามว่าที่พระนางจะกลับไปเนี่ยด้วยเหตุอันใด ที่เสนาบดี จะส่งกลับไป พระนางก็ยังเล่าให้ฟังว่าไม่สามารถมีบุตร ให้กับท่านเสนาบดีได้คือเป็นหมัน พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องนี้แล้วเธอก็ไม่ต้องไปหรอก เท่านั้นเองนางก็ดีใจมาบอก อันธรเสนาบดี ต่อมา พระนางก็ตั้งครรภ์มีบุตรแฝด เป็นชายทั้งคู่ถึง16คู่ก็เท่ากับ32คน เป็นไปได้อย่างไรก็ เราก็คิดได้ยากเหมือนกัน นะในสมัย นู้นก็มีอะไรที่เราคนสมัยนี้คิดไม่ถึงมันเป็นไปได้ แล้วเราจะพูดถึงคนในสมัยก่อนนู้นว่า อีกประมาณ 3,000 ปี อย่างน้อยก็ 2,500 ปีข้างหน้า คนเราจะสัญจรไปมาด้วยรถยนต์ ด้วยรถไฟความเร็วสูง โดยสารโดยเครื่องบินและรถยนต์ที่วิ่งตามท้องถนนเนี่ย นะก็สามารถจะบินได้อีก คนก็จะเหาะได้ ทำได้ทุกคนอย่างนี้ คนในสมัยก่อนคิดไปก็มันจะเป็นได้ยังไง จะมีมือถือที่จะมองเห็นหน้ากันได้ ส่งข้อความกันในปัจจุบันจะมีเรือดำน้ำ จะส่งคนไปดวงจันทร์ได้ มียานลำใหญ่ๆขนคนกันไปเดินทางรอบโลกกันควักไขว่มาก คนสมัยก่อนก็คิดยากเหมือนกัน มาเราจะย้อนกลับไปว่าทำไมมีลูกได้ทั้ง32คนอยู่ยังไงในท้อง แต่ว่าพระนางมัลลิกานี่ก็เป็นอย่างนั้น คราวนี้พระนางนี่นะมาบุตรเติบโตขึ้นมาคิดดูว่าบุตรต้อง32คน จะมีบริวารมากมายในการประชุมในแต่ละครั้ง ก็จะมี คนของท่านพันธุระนี่มากทีเดียว และก็เป็นพันธุระก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตด้วย มันก็มีคดีความคดีหนึ่งซึ่ง อำมาตย์คนหนึ่งก็ตัดสินไม่ค่อยเป็นธรรมเขาก็มาร้องเรียน กับ ท่านพันธุระ เสนาบดีท่านพันธุระก็ตัดสิน ให้ถูกต้องเที่ยงตรงก็เป็นที่ชื่นชอบของมหาชน มันก็จะมีปัญหานะว่า อำมาตย์คนเดิมจะถูก ปลด จากตำแหน่งให้ท่านพันธุระทำหน้าที่แทน นี่ก็เกิดความโกรธความผูกพยาบาทอาฆาตยุแยง และแข่งรั่วว่า พันธุระเสนาบดีกับบรรดาลูกบรรดา ข้าบริวารของท่านจะทำการ ล้มล้างหรือว่าจะเป็นกบฏจะยึดครองออก มาเป็นกษัตริย์เอง พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็ ฟังไปบ่อยๆเข้า ก็คิด ก็มีความหวาดระแวงในที่สุดแล้วก็ หาทางที่จะ ทำร้ายหรือว่าฆ่า ท่านปัณฑุรเสนาบดีกับบุตร ทั้ง32คน โดยแต่งเรื่องราวว่ามีโจรป่ามา ตามชายแดน ให้ท่านปัณฑุระกับลูกนี้ไปปราบปราม เมื่อไปแล้วก็ไม่เห็นมีใครเลย เขาก็บอกว่าโจรมันหนีไปหมดแล้ว ปัณฑุระเสนาบดีกับบรรดาลูกก็เดินทางกลับมา ก็ถูกลอบฆ่าซะจนว่าตายไปหมดทั้งทุกคน แต่ก็เป็นอะไรที่จะตรงกันเหมือนกันพระนางมัลลิกาเนี่ยในวันนั้นน่ะก็ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้ง500นะ มาฉันที่บ้านของตัวเองของท่าน คราวนี้ มันก็เกิดเหตุว่า บริวารของท่านเนี่ยนะ กับหกล้มก็ทำถาดอาหารหลุดมือตกแตกกระจายต่อหน้าพระสารีบุตรเลย พระสารีบุตรพระเถระเจ้ามาเป็นประธานในงานนั้น พระนางมัลลิกาพระสารีบุตรเห็นดังนั้นจึงกล่าวทำนอง นางพระสารีบุตรกล่าวทำนองตักเตือนพระนางมัลลิกาว่า สิ่งของทั้งหลายมันก็แตกสลายเป็นเรื่องธรรมดานะ มันแตกสลายไปก็ช่างเถอะนะอย่าได้คิดเสียใจเลย นางมัลลิกาเนี่ย ก็เลยตอบว่าพระนางเนี่ยได้ทราบข่าวว่าสามี กับบุตรทั้ง32คนได้ถูกฆ่า เสียชีวิตไปแล้ว พระนางก็ยังไม่ได้เสียใจ อย่าว่าแต่อะไรกับถาดอาหารที่ ตกแตกอย่างนี้เลย และพระนางเองก็ ไม่ถือโทษโกรธของพระเจ้าปเสนทิโกศลด้วยแล้วก็สอน บรรดาสะใภ้ทั้งหลาย32คน อย่าได้ถือโทษโกรธอาฆาตพยาบาท พระเจ้าปเสนทิโกศลเพราะว่าการที่ สามี ของพวกนางตายนี้หรือว่า สามีของท่าน นางพระนางตายก็เพราะว่าอะไร เพราะเกิดจากความยุยง ของคนที่ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นผิดไปได้แต่ว่า เสนาบดีพันธุระกับลูกไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ว่าเรื่องของกรรมที่ทำไว้ก็อย่าได้ถือ โทษกฎพระราชา นี่พระราชาก็ ส่งคนสายลับมาสืบ ว่าพระนางจะมีความโกรธความพยาบาทไหม แต่พระนางก็ไม่ได้โกรธ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะ เดินทางมาขอโทษด้วยนะ ว่าผิดไปแล้วไปชดเชยทั้งความผิดเนี่ย ทำยังไงก็ อนุญาตให้ พระนางได้รับพรพระนางก็ขอพรที่จะกลับไป ที่เมือง กุสินาราพร้อมกับสะใภ้ ทั้ง32คนพระเจ้าปเสนทิโกศลก็อนุญาต และก็นี้เป็นการที่จะ ชดเชยความผิดนั่นแหละก็เลยทรงแต่งตั้งทหารที่ชื่อว่า ทีฆะ กัลยาณะซึ่งเป็นหลานของเสนาบดีพันธุระขึ้นมาเป็นแม่ทัพใหญ่ สืบแทนตำแหน่งของเสนาบดีพันธุระนั่นเอง นี่เราลองมาคิดดูสิว่าเรื่องนี้จะมีคติสอนใจยังไง คนเราเนี่ยมีของที่รักจะเป็นวัตถุสิ่งของ มันแตกไป สิ่งที่เรายึดถือเรารัก จะเป็นจานเป็นเครื่องใช้มีราคาแพง มันแตกไปมันเสียไปมันหายไปถูกขโมยไป เราก็มีความเสียใจกันอย่างนั้น หรือมีบ้าน มีที่ดินถูกเขาคดเขาโกงไปเราจะอยู่ยังไงนะเราก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดานะ หรือแม้แต่ว่า เรามีเครื่องทำมาหากินอะไรเป็นชิ้นสุดท้ายมันต้องแตกไป มีรถยนต์พาหนะที่เราใช้สอยอยู่ ถ้าเราไม่มีก็จะลำบากในการหาเลี้ยงชีพ ก็ต้องหวาดระแวงกลัวภัยกลัวโจรที่จะมาลักมาขโมย มา งัดแงะ สิ่งของทั้งหลาย เราก็นอนไม่เป็นหลับอะถ้าเรา รู้ว่าจะมีใครจะมาทำอย่างนั้น หวาดผวาไปได้ คราวนี้ เรามาดูในพระนางทำใจได้ยังไง ขนาดเรามีลูกมีหลาน มีพ่อมีแม่เราก็ยังเสียใจ บางคนก็เสียใจร้องไห้จนว่าจิตใจไม่ได้ดึงกลับมาได้เลย เสียสติไปก็มาก นะเป็นซึมเศร้ามาก ก็มากเหมือนกัน แต่นี่พระนางมัลลิกานี่ ทำใจยังไง เป็นยอดจริงๆทั้งสามีทั้งลูก32 คนนั่นแหละ เสียชีวิตแต่พระนางก็ยังยึดหลักของกรรมว่าเป็นกรรม แสดงว่าพระนางก็ต้องเข้าใจหรือมีความรู้ลึกซึ้งในเรื่องของกรรม นะในประวัติก็ไม่ได้บอกอาจจะระลึกชาติได้ รู้ได้ว่าเกิดจากกรรมอะไร แล้วจิตสมาธิต้องชั้นสูงมากต้องหนักแน่น ระดับที่ว่าออกมาจากฌานนะ จิตนิ่งแน่น แล้วก็เห็นความจริงเป็นความว่าง เห็นเป็นธาตุตามธรรมชาติแตกสลายเป็นธรรมดาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้ไม่ใช่ง่าย ซึ่งจะระงับอดกั้นในความทุกข์ความโศก เห็นความไม่แน่นอนของชีวิตไอ้ที่มันประสบกับตัวเองอย่างรุนแรง ที่ว่าคนเรามีลาภเสื่อมลาภ เราก็วุ่นวายมียศเสื่อมยศก็วุ่นวายแล้ว สรรเสริญสุขนินทาทุกข์อันนี้เสีย ทรัพย์ที่สำคัญก็คือเป็นบุคคลนั่นเป็นที่รัก อันที่ไม่ง่ายเลย แต่พระนางก็ ทำใจได้ ทั้งที่ มีความ สูญเสียอย่างใหญ่หลวง ไม่โกรธด้วยไม่ผูกพยาบาทด้วย แสดงว่าต้องมีสมาธิธรรมชั้นสูงอย่างมากทีเดียว แล้วก็สอนมีธรรมะสอน บริวารด้วยไม่ให้โมโหโกธา นี่สำคัญ บริวารของท่านก็เชื่อฟังด้วยดี อย่างคุณธรรมที่เราควรถือเป็นตัวอย่างคือเป็นสาวิกาที่ดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าสามีส่งกลับไปบ้านเกิดไม่สามารถกำเนิดบุตรได้ ท่านก็คิดถึงพระพุทธเจ้าก่อนอื่นเลย อย่างไรก็ต้องไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน นี่เป็นตัวอย่างที่ดีกว่าเรานั้นก็ต้องมั่นคงในพระรัตนตรัย ถ้าทำอะไรก็นึกถึงพระ แล้วก็ให้ โอกาสจะได้ทำผิดพลาดจะมีน้อยหรือไม่มีเลย นี่มั่นคงเรียกว่าในพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง พระนางนี้เข้าใจในโลกและชีวิต มีความเข้าใจเป็นธรรมดาของโลกในชีวิตเป็นอย่างดี ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาติ รู้จักว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มีจิตที่จะปล่อยวางได้ ไม่ดีใจหรือว่าเกินไปหรือสุขเกินไปเสียใจเกินไป ว่าฝึกมาอย่างดี ฝึกจิตมาอย่างดี เป็นน่ายกย่องสรรเสริญมากไม่ใช่ง่าย สำหรับ คนเป็นภรรยาคนเป็นแม่ นะ ไม่ใช่ง่ายเลยแต่ว่า ท่านทำได้ เราก็มาเป็นตัวอย่างว่าเราจะต้องมามีความเข้าใจในชีวิตอย่างนี้ เราจะมีความอดทนอย่างนี้ มีการติดตามอย่างสูง สมมติหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย นะอดกลั้นความเสียใจปฏิบัติหน้าที่การเลี้ยงภัตตาหารแต่พระสงฆ์ตามปกติ ไม่เศร้าโศกเสียใจไม่ฟูมฟาย ยังทำหน้าที่ถวายภัตตาหาร เมื่อจิตใจที่มั่นคงในบุญในกุศล นั่นเองอันนี้เป็นผู้ที่ ไม่ธรรมดา นะเหนือธรรมดาทีเดียว เป็นผู้ที่อยู่เหนือโลกเลยก็ว่าได้ ยังมีน้ำใจที่กว้างขวางมีเมตตากรุณา แม้ว่าสามี และบุตรถูกทำร้ายทั้งหมดแล้ว ก็ยังไม่เจ็บใจ ไม่เสียใจไม่เสียดาย ไม่ผูกอาฆาตพยาบาทแม้ข้อนี้ยิ่งทำได้ยากเลยเพราะเราต้องมีความโกรธบ้าง ยิ่งไม่ได้ทำผิดอะไร นะ ถ้าทำผิดก็ยังโกรธอยู่แล้วอันนี้ยิ่งไม่ทำผิด ก็ไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาทแสดงว่าต้องได้ฌานแน่นอน ต้องมีสมาธิมีคุณธรรมเป็นพระอริยบุคคลนี้ได้แล้ว แต่ต้องชั้นสูงมีสมาธิชั้นสูงอีกด้วยนะ ถึงจะ ทำให้จิตนั้นตั้งมั่นอยู่ได้ไม่หวั่นไหวเลย และพระนางก็เป็นภรรยาที่ดีแม้ว่าสามี จะส่งกลับไปนะก็ ไม่โทษอะไร ไม่โทษว่าสามีจะมาทำไมไม่ต้องการเรา ก็ยอมรับว่าเป็นความบกพร่อง เป็นภริยาที่ดีตามปกติชาวชมพูทวีปสมัยนั้นนะนั่นเอง เราจึงเป็นคติสอนใจของเรา ให้ ชนรุ่นหลังได้พิจารณา ถึงความแน่วแน่ มั่นคงในพระรัตนตรัย มีปัญญาที่รักษาจิตไม่มีอาฆาตพยาบาท มีสติปัญญาเชื่อฟังในสามี แล้วก็ พระนาง ก็เป็นผู้ศรัทธาในการทำบุญถวายทานนี่เป็นประจำซะด้วย บุญก็มาก นั่นเอง นี่ในเหตุการณ์ ที่ ท่านมรกษัตริย์ได้ นะเจ้ากุศลานำพระศิละพุทธศิละพุทธเจ้า จะไปถวายพระเพลิง พระนางมัลลิกาเทวีก็อยู่ที่เมืองนั้นพอดี นี่เป็นเรื่องเหตุการณ์ ใน ระหว่างที่จะถวายพระพุทธศิละฝ่ายพระเพลิงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเองให้เรานำไปพิจารณานะฮะเจริญพร